กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพ้อกันตอนนี้ทางไอ้สร้างกะเมื่อเบิดเหลือแต่ไอ้รถเนาะเหลือแต่ไอ้สร้างรถเดี๋ยวสิไปถามทางไอ้เพิ่นว่าสิมาอยู่บ่มื้ออื่นนี่ปะเดี๋ยวไปถามทางเพิ่นทางน้องก็เสียงหัวแซวๆอยู่ ดีใจทางเบาเสียงอันเอาหลังคามาให้สีงามงามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสบุญเบิ่งน้ำกันเอ้ทางไอ้สร้างเฮาก็ได้ อืมอืมทางลูกชายทางสาวนวลอ่ะสำบายดีเด้อโอ้โอ้อ่ะหมักมี่บ่มามีเด้อกินมามีบ่สาวนวล
โดย
อืม
ขนุนเด้นี่เนาะ
ขนุนบ่
แม่น
คนไทยเพิ่นเอิ้นขนุนบ่
แม่น คนลาวเราเอิ้นว่าหมากมี้
อื
<laughs>
ม <laughs>
ตัวใดม่วนเจ้าว่า
เออเอ้าม่วนไปคนละแบบเนาะ
บ่
ขนุนกับบ้านเพิ่นหมักมี่กับบ้านเฮา
แม่นแม่น
อืมเอิ้นแนวใด
แซ่บได้ข้อยนั่งกินอยู่นะ
เอิ้นเอิ้นแบบใดก็เป็นกินอันเก่า
ภาษาของไผของมัน แม่นแหละ
โดยโอ้ทางอ้ายสร้างเพิ่น
โอ้ยสบายด
ฮะ <laughs> สิเมื่อแล้ว
ี สิได้กลับป่าได้บ้านนี่ได้
มันยังเต็มกระตารถนะป้า
เอ็มร้อยว่าซะว่าเสียงเพิ่นเอามาเบื่อเพิ่นว่า
ว่าเบื่อสร้าง สร้างก็บ่อยู่
เอามาเบื่อดีแต่บ่ได้ขายเครื่องเฮือนนะว่าเดี๋ยว
เอา เอาเมื่อขายต่อ
เดี๋ยวนี้ไม่ขายต่อทำไม
โอ้ทางอ้ายเพิ่นเมื่อเพิ่นละยังไงอ้ายสร้างรถเพิ่นสิเมื่อบัดนี้มื้ออื่นได้อ้ายได้มาอยู่บ่
โดย มื้ออื่นนั้นได้มาอยู่มื้ออื่นสิได้มามุงหลังคามันแล้ว
อื มอืม
มื้ออื่นนี่
แล้วก็สิได้อันรับอั่งเปาอีกแล้ว
โดยจะได้หาบางเป้าอีก
โดยโดยอ่ะคันมาเฮาก็สิออกมาคันทางอ้ายออกมาเนาะถามเบิ่งยันว่าบ่ได้ออกมาอ่ะมาพ้อกันอยู่พี่อีกแหละเนาะมื้ออื่นโอ้มื้อนี้โอ้โตะมื้อนี้อัน
โดยโดย โดย ปฏิวัติ
สร้างเมื่อแต่เว้นมื้อนี้
ว่าสิเมื่อเว้นก็บ่เว้นไปได้ได้สี่โมงเลยเนี่ย
ไปซะระวังอันเต้นตกๆหันแตกเมื่อนำทางเด้อเจ้า
เป็นหยังดอกคอยขี่เมื่อโดยโดย
คอยเมื่อเนาะ โดยโดยอ่ะซะสิเมื่อเลยบ่
โดยจะได้กลับก่อนเด้อ
โดยอ่ะเดินทางปลอดภัยได้เด้อ
โดยเอาสบายดีอีกคนหนึ่งเอา
โดย <laughs> อ่ะทางอ้ายสร้างเฮาก็กำลังสิเมื่อเอ้อโอ้เบิ่งเด้อเจ้าเด็กตะปูปะลอปะแลเหยียบหันบ่ฮอดเฮือนซำแหละเออเออแค่แต่เล็กตะปูเลยระวังหัวหัวหัวโอ้ยเกือบหัว <laughs> เกือบหัวให้สร้างเฮาโอ้เมื่อแล้วไอ้สร้างไปสะนวนหาลิ้นมักลับลี่ทั้งน่ะ
ว่าโดย <laughs> อีนะ
<laughs>
อ่าโตโอ้จักขวดเอ็มร้อยเอ็มร้อยโอ้งามเด้
เจ้าว่างามอยู่บ่เฮือนนี่ข้อยบ่เคยถามเจ้าเทื่อ
งาม
ฮะ
ข้อยเห็นข้อยก็มักอยู่เดะ
มักอยู่บ่
แม่น
เอาจั่งซี้ซะข้อยว่า
จั่งใด
เมื่อมาเฮือนเฮาเฮ็ดใหม่ <laughs>
โอ้ยก็สาธุสการแล้วถ้ามีเงินมากมายเจ้าก็ได้
แต่แต่ส่ำนั้นก็ยังอั่นพอแรงแล้วว่าติ
โอ้ย
เป็นจั่งใดเฮ็ดแล้วล่ะบ่ฮั้ว
ป่วยยังบ่แล้วสะบุญเลย
อืมเดินเจ้ามันกว้างเนาะเจ้าก็สะนวน
ยัง ด้านดัง
เจ้าซื้อเท่าใดเดินเจ้าคือกว้างแท้สะนวน
สามหมื่นบาท
ป๊า
สองสามปีขึ้นดัง
บ่แม่นดอกสองสามปีคืนหลัง
เอาข่อยย้ายออกมาอยู่นี่ประมาณสี่ปีไปปี
ข้อยคิดว่าคือแต่ดนแหละ
ปีข่อยซื้อน่ะปีหนึ่ง
อ๋อซื้อนำพี่น้องบ่
ปีที่สองข่อยออกมา แม่น
อ๋อ
แต่เพิ่นขายราคาส่ำนั้นเดะ
เพิ่นยาอยากขายอีกบ่เดี๋ยวนี้เนาะ
คือว่าเพิ่น
คันคือเดี๋ยวนี้ข้อยว่าสองแสนพู้นแหละ
แม่นระดับสามแสน
อือเพิ่นบ่อยากขายบ่สะนวน
ก็คือคือได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าสิขายอยู่เดะข้างเรือนข่อย
อะนะ
แต่ข่อยบ่มีเงินซื้อเอา
แพงบ่เพิ่นขาย
จักหลักแสนนี่แหละ
โอ้กว้างเติบบ่
ก็กว้างเติบ
อื
ได้ยินว่าอั่นถามเพิ่นเห็นเพิ่นถางเนาะถางพุ่มไม้พุ่มตอก
ม อือๆๆๆ โอ้ข้างทางเหนือนั่นบ่
แม่นแต่เพิ่นว่า
โอ้บ่อนมีหนองนะ
แม่น
โอ้คือเป็นตาลุกแท้สะนวน
บ่ครึ่งหนึ่งมันสิเป็นทางเพิ่นเข้าเนาะแล้วก็กว้างเติบแล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นเป็นหนองก็ถมก็สิบ่หลายปานใดดอก
เออๆๆ อือๆๆอื ม อือๆๆอืมโอ้ลมซ้ำสะนวนเด้อมื้อนี้
แม่นแม่น
ผู้ทางลูกสาวข้อย มายืนอยู่พีล่ะมายืนตากแดดพีมันจั่งหน้าขาว
โดย หน้าขาวหน้าใสอยู่
เออ
อ่า
เป็นจั่งใดดีใจบ่ได้มันหยังเกาะมันหยังเกาะเจ้าเว้านะ
ซิว
ลามันเซล
<laughs> ฮะ เว้าดังๆดู
เว้าเว้าแม่นบ่เว้าใหม่มึงดู
มันหยังเกาะ
เขาเขาอีทาว่าบ่เสียงว่าอันนี้อิหยังเขาก็ว่าลาพันเซล
<laughs> น้องเมย์นี่จ้ะ
แล้วแล้วแม่นถูกอยู่บ่เจ้าเว้านะ
สังกะสี
สังกะสีน้องเมย์
บ่ถูก ฮาโลซิ่งนี่แหละคันเพิ่นเอิ้นเป็นภาษา
บ่เสียงว่าอารุเซียง
เอออาโลซิ่งคันภาษาบ้านเราอยากเอิ้นแบบง่ายๆก็สังกะสี
แม่นแม่น
อาดีใจบ่ล่ะ
โดย
สีฟ้าอีแล้วงามดึงดูดอีหล่าเอ้ย
โดยงามโดย
งามแม่บุญมักสุดใจสีฟ้านี่
โดยโดย
เจ้าเห็นบ่ขนาดรถแม่บุญยังสีฟ้า
อืมโดย
เจ้ารู้บ่ว่าถูกใจแม่บุญเด้สีฟ้านี่
โดยโดยขนาด
เอองาม
พับ
หึ
งาม
ปากกันยังสีฟ้าสบมือยังสีฟ้า
อื้อนี่ซบมือก็สีฟ้า
กบโทรศัพท์ยังสีฟ้า
ซบมือซอีโทรศัพท์ก็สีฟ้านี่
แต่คนคือบ่พลาด
<laughs> คนบ่
เจ้าแปรโตนสีน้องเมย์เอ้ย <laughs> โตนสีว่ะ
ฮะ เอ้าก็ให้มันตัดกันแหน่จักหน่อย
บ่ อ่า
เออดีใจนำเด้ออีห
เอาอยู่
บุญนะไปโรงเรียนและ
ล่าเด้ อ ฮะ
เกิบสีดำรองเท้าสีดำอิหยังสีดำเบิดเขาว่า
เสื้อสีขาว
บ่บ่บ่สีขาวเสื้อหันสีดำ
ฮะ อ้าว
แล้วเขาว่าอีนี่ไผตายมันจึงมันจึงใส่สีดำมาเขาว่า
อาดีใจ
เด้เจ้าก็ใส่อยู่เด้สีฟ้า
พู้ ดีใจนำเพิ่นแม่บุญก็คิดในใจอยู่ได้ว่าโอ้ในใจนี่มักสีฟ้าแต่ว่าหากแล้วแต่ทางผู้ใหญ่บ่เสี่ยงเพิ่นนะแล้วแต่บ่เสี่ยงเพิ่นสิเอามาข้อยคิดว่าบ่เสี่ยงสิเอามาแบบใดเด้คือว่า
อื ม โดยโดย ก็เอามากะเป้เลยเนาะเป้สีฟ้าพอดี
มาเป๊ะถูกใจข้อยแบบ
โอ้
แม่บุญเอ้
โอ้
หือ
ยอันนี้นะ
อิหยังอีหล่ะมดแดง โอ้เจ้าบ่เห็นแม่บุญเช้านี่ ข่อยเต้นเด้อเต้นดองไผก็บ่ไปเบิ่งข่อยเช้านี่
บ่ โอ้ยเนาะ
เพราะว่าพอสร้างแล้วเอาไข่มดแดงมาสาวนวลนี่พอสร้างเอาไข่มดแดงมาเราไปตั้งเมียนให้มันไต่ออก
บ่เสียง อืม โอ
มันบ่ออกจัก้เทื่อบัดนี้
โอ้โอ้โอ้
ข่อยก็เลย
สงสัยเพิ่นไปสู่แต่เช้าพุ่นได้สร้างนี่เนาะ
แม่นโอ้ห้างเดียวได้ถ้วยบักใหญ่
อื ม ขนาดน้องมีน้องไม้เด้อ
ไปหาไม้ไว้เข้าป่าดุๆคือเจ้าน่ะเบิ่งไข่มดแดงนำเด้อ
ไปสู่เด้อ แม่น
ไปบุญน่ะเอาทหารมาครบ
เฮ้อ
<laughs> ทหารมาครบ
อันนี้แล้วแม่เอายามาซักให้ซุเจ้า
<laughs>
เวลาซุเจ้านั่งซื่อๆก็เต้นดอึงโลด
ซ งๆบ่อ่า
ดีแล้วแม่ยังเอาปะแคมหัวผมแม่ว่าสิเอามาปะไว้กระต๊อบพี่พอสร้างโอ้ยกินข้าวบ่อิ่มแล้วล่ะว่ะ
<laughs>
<laughs> เออ
โอ้ทางว่าเสียง้สิเมื่อแล้วบ่บาด
โอ เออทางบ่เสียงเมื่อแล้วเรา
อ่า
มอบเวียกเราแล้วแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เอ้ยแล้วก็เมื่อผู้งามเลยสังกะสีดีใจนำเด้ออีหล่าเด้อใกล้สิเป็นจริงเลยเมื่อแล้วบ่
โดย
อ่ะโดยโดย
ที่ว่าแน่เนาะเข้าเวียก
เอองามเลยเนาะบ่เสียง
เวียกเข้าไปเข้าเมื่อ
สีถูกใจข่อยแล้วได้สีฟ้านี่
อ่าบ่อยู่ใครอยู่ดอกซะพี่น้อง
อ่ะเจ้าเห็นบ่ซะข่อยเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียก็สีฟ้า
เพราะว่า
เฮือนน้องเข็มก็สีฟ้า
สีฟ้านี่มันเป็นสีดึงดูด
โอ้แม่นบ่บ่เสียง
สีบ่เสียงเชื่อจั่งซี้เพราะว่าอยาก
อ๋อๆๆ
ดึงดูดในตามความเชื่อดอกเพราะบ่เสียงเลือกเบิ่งราคาหลายหลายสีแล้ว
อ๋อ อ๋อๆๆๆโดย
ที่มงคลนั่นแหละ เพราะว่าสีฟ้าเด้มองแบบนี้มันดึงดูดเบิด
อืมๆอ๋อแบบท้องฟ้าไปสิเนาะ
เอ้า มันคุ้มบ่เด้
อ๋อแบบฟ้านี่มันคุมโลกคุมคุมคนคุมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
แม่นคุ้ม แม่นประมาณนี้แหละ
อืมแม่น
ข่อยสิได้ไปม้างหลังคาเฮือนข่อยบาดนี้แล้วบาด
ข่อย ข่อยกะในใจแล้วบ่เสียงบ่เสียงข่อย
เปลี่ยนสีรถ
<laughs> ข่อยใส่สีขาว
กะในใจว่าบ่เสียงสิเอาสีหยังดีมาข่อยลองถามน้องเพิ่นถ้ามักสีนั่นข่อยคิดว่าคือดำแท้ข่อยคิดอะกะเบิ่งว่าทางบ่เสียงเพิ่นสิเอาแบบใดมาแบบว่า
เออ
เอามาโดดเป๊ะกับที่ว่าข่อยมักหั้นนะ
เนาะมัน รับเข้ากันเบิดนะทั้งพี่ทั้งทั้งพี่น้องทั้ง
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็มีแต่เน้นสีฟ้าเบิดเด้
อ๋อแม่นเพราะว่าเฮ็ดอันคือทางสายบุญก็ส่วนหลายหลังเรือนนี่สิอยากเป็นสีฟ้าเนาะ
แม่น สีสีฟ้าเบิดเด้
อื
สีฟ้าอ่าถ้าสีขาวนี่ก็ได้แต่ว่าสีขาวนี่มันอยากบางมันอยาก
ม เออๆๆ อ๋อสีฟ้าก็งาม
แม่นอ่าสีสีฟ้านี่แหละสุดละ
โดย และเราเบิ่งมันก็บ่แสบตามันก็ตัดกันอยู่ดอกกับตัวนี้เนาะ
แม่นตัดกันอยู่
อ่ามันก็ออกอันสีกาแฟ <laughs> สีสีเจ้าของเรือนอันไม้ชลา
แม่น
<laughs> โดย
สีเข้ากันอยู่เนาะกับเจ้าของเรือน
ผิวเวิน
เอออะจั่งใดก็ขอบใจทั้งบ่เสียงเด้อเนาะอะสิไป
โดย ไปเนาะเรียบร้อยบัดนี้บ่เสียงสิเอารถไปเช็คก่อนเข้าอู่อีกก่อนเพราะว่ามันมันหลังก
อะ โดย อ้าว โอ
กกกกนะเพิ่นคล้ายๆแบบ
้ไปเช็กเบิ่งได้
เราเวลา
บ่
เนาะ
พอกระป๋อง
เวลาเราแล่นน่ะมันบ่มั่นใจ
มีมีแต่ขี่กับขี่ติ
เพราะว่ารถไป
แม่นแน่
เออ
ตลอดมัน
โดยๆอะจั่งใด
ต้องไปเช็คนำแน่
อย่าเกี่ยวกับลูกหมอกลูกหมากหั้นแหละเนาะ
อือๆๆๆ
แม่นมันหลังกวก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 แบบคือ
โดย
อืม
อืม
แข้วกัดแบบอวดอวดจั่งซี้น่ะ
อืมแบบเราแล่นไปเรื่อยๆมันก็โยกก็อันนั้นแหละเนาะ
แม่นประมาณ
แม่นแม่น
โดยๆ
น่าจะทันอยู่ดอกประมาณนี้ก็สามสี่โมงเด้ไปเบิ่งก่อน
อืม
โดย
จักครึ่งชั่วโมง
อืมๆๆโดยอะเดินทางปลอดภัย
เอาเดินทางเด้
โดย
อสบายดีเด้อเนาะ
โดย
อ่ะไปก่อนเด้อทางหน้าเด้
อะ อะอีหล่า
อ
โดยโดยโดย
เออ <laughs> อ้าเธอไปย่างไปเบิ่งไปยาวปานใดเด้อันนี้
ไปย่างไป
ไป ไปเด้อสาวนวลเด้อบ่เบิ่งนำข่อยบ่
โอ้ยอยากเบิ่งอยู่แหล้ว
ใส่เบิ่งดู โอ้ลูกหลานข่อย โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
ยเกือบเป็นคุกเกือบเป็นคุกเอาแค่นี้
เนาะ อ้าโตยาวสุดเหยียดเลยอันนี้
หนึ่ง
โยกน้อยโพดไม่บุญ
เอาไว้ล่ะเอาเอาลองว่าไง
เอาลองลอง
โอ้เอามันกันยาวเลยเม็ดอันนั้นเนาะ
อืม เออ เออ ล่มเลยเนาะป่ะ
เพิ่นของเพิ่นนี่สิบเอ็ดเมตรปลายพุ่นได้นี่
เจ้าคือชิป
นับเบิ่งดูมาพี่มาพี่เบิ่งนับเบิ่งดูจักแผ่น
เพิ่นนี่ทายัง
มันมีจะแผ่นบ่ มีจักแผ่นนี่ล่ะ
สิบแผ่น
นับเบิ่งดูสิบแผ่นโอ้ อ่ะง่ายเนาะ อ่านขออนุญาตเด้อพี่น้องไอ ช่วงนี้เป็นไอสี่ห้ามื้ออะไรสะนวนเนี่ย
ต้องกินยา
กินอยู่ เมื่อเบิดบะเลงเมื่อแม่ซื้อเอาอีก เบิ่งเนาะนับเบิ่งเบิ่ง เออแพ้ตังแก้ลูกหล่าขาดเด้นี่ เอาแก้นี่ อ๋อตัวเป็ดบัดนี้เอาไปสิคิวบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้ อืม
แผ่น
สิบแผ่น เจ็ด หัวลมหัวหนาว จักแผ่น
สิบ
สิบแผ่น ว้าเป็นจังไดอีหละความรู้สึกตอนนี้
โดยดีใจ
ดีใจช่ำไหนลูก
โดย
เย้ย
โดย
อ่านี่งามเด้นี่เอาขึ้นไปนี่ก็อุ้ยเดี๋ยวมาไกลกะหลังสีฟ้าผู้
แม่บุญ
เดี๋ยวไปเห็นรถ
แม่บุญอยากรู้บ่ว่าดีใจส่ำใด
จะคู่
ส่ำนี้
โอ้ โอ้ยบ่เอาซ้ำนี่
ส่ำนี้
บ่เอาซ้ำนี่ ซ้ำแผ่นผ้าก็แผ่นดินผู้
โดย
อ่าดีใจร้อยเลย
ร้อย
อ่า
ยังบ่ทันฮอดร้อย
พัฒนาร้อย
เก้าเก้า
เก้าเก้าอุ้ยสามร้อยแล้วแม่บุญสิตื้อใส่ให้ โอ้โตผู้ แม่พี่น้องเลย โอ้ โต คำตัวใดเป็นแห้งลมแห้งบาทนี่ อ่ะแม่บุญดีใจนำเลยล่ะเด้อเนาะมื้อมื้ออื่นสร้างเพิ่นกามาคือเก่าลูกล่ะเพราะว่าเพิ่นสิมาโมงให้มันแล้ว ก็ยังคือยิ้ม เฮ้อ
โดย
มื้ออื่นเพิ่นมาโมงมาเบิ่งว่ามันสิงามจังใด เนาะ
โดย
มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยติดตามมาเบิ่งนำกัน ใกล้แล้วมุงหลังคาแล้วแล้วก็ เฮ็ดได้ได้บาทนี่ มื้ออื่นนี่แล้วเด้อมื้ออื่นนี่สร้างเพิ่นมา ไปกะเกียมคือเก่าคือเดิมเด้อล่ะเด้อ
โดย
ไปสั้นคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องดีใจนำอีหล่าเด้อเด้อ โดยอ่ะสบายดีป้าลุงนะลูกเด้อ
โดย สบาย
โดยเนาะสบายดี อ่ะพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ดีใจนะทั้งน้องเมย์น้องไม้ ทั้งบ่าวเสียงเพิ่นก็ เอา หลังคามาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วขอบคุญขอบคุณ ใส่ทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ลาพี่ลาน้องไปแล้วสำบายดี